บัดนี้วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบหก ข้าพเจ้านายพิสพล ภูสิทธิ์ นามสกุลโอเล็ก หนึ่งเจ็ดห้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วย หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สเคกาเมจรูเป คิริสิขะ ตะเต ขะระตะเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจคาเม ตรุวนะขหะเน เขหวัตถุมหิเขเต ภุมมาชยันตุเทวา ชละทระวิสเมยัคคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 สอง บูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สาม กราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สี่ นมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า ไตรสรณะ ไตรสรณคม ตังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก สัจจะกิริยาคาถา อัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทา อัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทา อัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหตุสัพพทา เจ็ด มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหาราติกปิราวัตมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ เพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา ตะโคจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังอัตตะ ทะโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหาราติกปิราวัตุสมิงมหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเย เยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาจนุนะมยัมปิเยนะภควตาเตนุปสังกมัย ยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเก ปันปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาสยาธาปินามภระวาปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังปุปะสารายะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโกตาเทวตา วันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอป ราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควตาสันติเกอิมังคาทังภาสิตัตถะภิกขเวสมาทังสุ จิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุสารทิวานิตานิขหิตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสิจิตวาคิลังจิตวาปริคังอินทาคิลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักุม ตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเอเกจิพุทธังสนังคตาเส เตคามิสันติ ปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติตโก ภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยปุยนาภิกเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆันจาเยปิเตภิกเวอเหสุงอตีตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทว ตาสันนิปติตาเหสุงไสยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติ ไสยถาปิมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาทัสสะทุขังนะ มานะสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกเวภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถะโวจะสิโรกมนุกัสสามิยัตถ ภุมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลกะ โลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิราปิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปราวัต ทเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธ สาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมานุสสานาทัสนัง อัปเปเกสตมัทธาคุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานัง อ มานุสสานามัทสุงอัปเปเกนันทมัทธาคุงทิสาสพะพุทธาหังตัญจะสัพพังอภิญญายะภวากิตวานาจักขมุง นาจักขุมา ตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเยโวหังกิตาอิสามิชิลิ ชิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวายัคคา ภุมมา kāpilavatthavā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ.